แม่เลี้ยงคนใหม่จะทำยังไงดีนะ เมื่อลูกชายของเธอนั้นไม่ชอบ เปิดเรื่องมาเนี่ยก็จะเป็นฉากที่มันกำลัง something กันอยู่นะครับ แล้วจู่ๆพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกๆ มันก็เลยเดินแอบเข้าไปดูเว้ย พอแอบเข้าไปดูกันนั่นแหละครับก็ได้จ้าเอ กับนางเอกของเรา คือนางเอกของเราเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงของไอ้พระเอกนะครับ ก็เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้แหละ แล้วก็นั่นแหละครับก็เป็นคุณพ่อของมันนะครับ ระหว่างที่มันแอบดูนั้นน่ะนางเอกของเราเนี่ยก็ได้แอบเห็นพระเอกของเราด้วยนะเว้ย จากนั้นนางเอกเนี่ยก็ได้ส่งยิ้มให้ไปดอกนึงครับ ตัดมาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นตอนเช้าเลยนะครับ คุณพ่อของมันเนี่ยก็ได้บอกกับพระเอกของเราเว้ย พระเอกของเราเนี่ยมันกำลังนั่งเครียดๆอยู่นะ เหมือนแบบเด็กมีปัญหาเลยนะเนี่ย วันนี้ฉันมีแม่มาแนะนำให้นายรู้จักนะ ตามที่ฉันสัญญาว่าฉันจะหาแม่เลี้ยงให้แม่นาย จากนั้นก็ได้เรียกนางเอกของเราเข้ามานะครับ นางเอกของเราเนี่ยพอเข้ามาก็ได้หวัดดีแล้วก็ทักทายกับพระเอก ส่วนพระเอกของเราเนี่ยก็ได้สวัสดีกลับนะครับ แต่ว่าสีหน้าพระเอกของเราเนี่ยก็รู้สึกไม่พอใจเท่าไหร่นะครับ จากนั้นไอ้พ่อของมันเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเขาจะเข้ามาดูแลและเป็นแม่ของนาย นายก็ต้องเรียกเขาแม่ด้วยนะ เขาเป็นผู้หญิงน่ารักแล้วก็ใจดีด้วยนะ จากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เดี๋ยวฉันจะดูแลเธอเอง จากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็เดินเข้าไปหาไอ้พระเอกของเราเว้ย มันก็ได้บอกนะว่ามีปัญหาอะไรหรืออยากปรึกษาเรื่องอะไร ปรึกษาฉันได้นะ ฉันก็เป็นแม่คนหนึ่งของเธอนะ จากนั้นก็ตัดมาที่ฉากนี้นะครับ ไอ้พระเอกของเราเนี่ยมันก็ได้ไปเดินไปหาเพื่อนของมันนะครับ มันก็ได้คุยกันนั่นแหละ ไอ้เพื่อนๆของมันเนี่ยก็รู้สึกอิจฉานะครับที่พระเอกเนี่ยมีแม่คนสวย มันก็เลยพูดกันนะครับ แม่นายทั้งขาวทั้งสวย แถมใจดีอีก แล้วทำไมนายรู้สึกไม่ชอบเขาล่ะ จากนั้นไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้ซุบซิบบอกเพื่อนนะครับ ก็ไม่รู้ซุบซิบอะไรนะ มันพูดกันชุ้งชิงชุ้งชิงนะครับ จากนั้นก็ตัดมาเป็นตอนเย็นไอ้พระเอกเนี่ยก็ได้กลับมาถึงบ้านนะครับ พอมาถึงบ้านเนี่ยก็ได้เจอกับคุณแม่สาวสวยนะครับกำลังทำความสะอาดบ้านอยู่ไอ้คุณแม่เนี่ยก็เลยถามวันนี้กลับเร็วนะเนี่ย ฉันได้เตรียมคุกกี้ไว้ให้เธอแล้วนะ ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วมากินคุกกี้แล้วกินข้าวได้เลยนะ ไอ้พระเอกเนี่ยก็ยืนงงนิดนึงนะครับ แล้วก็ได้ถามแม่เลี้ยงนะครับ ว่าเมื่อคืนคุณแม่ทำอะไรหรือเปล่าครับ ผมรู้สึกไม่สบายใจเลย คุณแม่ก็ได้ขำนะเว้ย แล้วก็ถามพระเอกเว้ยว่ามันเป็นเรื่องแบบว่าของผู้ใหญ่นะ เดี๋ยวเธอโตขึ้นเดี๋ยวเธอก็รู้เองแหละ นั่นแหละครับ จากนั้นเนี่ยไอ้พระเอกเนี่ยก็ยืนงงต่อไปนะครับ ไอ้นางเอกของเราเนี่ยถ้าเธออยากรู้จริงๆเดี๋ยวฉันจะบอกแล้วกันนะ จากนั้นก็ได้เรียกพระเอกเข้าไปนะครับ จากนั้นก็เรียบร้อยนะครับ หลังจากเรียบร้อยนะครับ ตัดมาอีกทีหนึ่งก็คือเป็นตอนเย็นเลยนะครับ ก็คือบ้านนี้เนี่ยนอนด้วยกันเลยนะครับ ก็มีแม่ลูกแล้วก็พ่อนะครับนอนด้วยกัน3คน ส่วนไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็นอนไม่หลับนะครับ นางเอกของเราเนี่ยก็เลยเห็นพระเอกเนี่ยนอนไม่หลับก็เลยหันมาถาม เธอคิดถึงเรื่องเมื่อกลางวันใช่ไหมเลยนอนไม่หลับ จากนั้นไอ้พระเอกเนี่ยก็ไม่มีสีหน้าหรือว่าตอบโต้แต่อย่างใดนะครับแต่นางเอกของเราเนี่ยก็เหมือนรู้ใจนะครับจากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้นั่นแหละครับจัดการไอ้พระเอกของเรานะครับก็เรียบร้อยตัดมาอีกทีนึงก็จะเป็นวันใหม่อีกนะครับก็คือเป็นตอนเย็น ไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้พาเพื่อนมาเล่นที่บ้านนะครับ พอเดินเข้ามาถึงในบ้านเนี่ยก็ได้ขออนุญาตนางเอกของเรานี่แหละ ว่าผมพาเพื่อนเข้ามาเล่นที่บ้านนะครับ จากนั้นก็ได้มานั่งคุยกันได้สักพักหนึ่ง นางเอกของเราเนี่ยก็ได้เอาน้ำส้มเอาขนมนมเนยนะครับมาให้คุณน้าทำไมสวยจังเลยครับเนี่ยแถมใจดีอีกนะครับเนี่ย จากนั้นนางเอกของเรานี่ก็อ๋อน้าก็ไม่ได้สวยอะไรขนาดนั้นหรอก และพวกเธอเนี่ยจะไปเล่นที่ไหนกันอีกต่อหรือเปล่าเนี่ยวันเนี้ย ไอ้เพื่อนๆเนี่ยก็เดินอ้ำอึ้งนิดนึงนะว่าแบบ ผมอยากเล่นซ่อนแอบนะครับ ไอ้นางเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นถ้าเล่นซ่อนแอบเนี่ยเล่นในบ้านก็ได้นะจะได้ไม่สกปรกนะ จากนั้นเนี่ยไอ้สองคนเนี่ยมันก็เลยบอกนางเอกของเราเว้ยว่าคุณน้าเนี่ยช่วยเล่นเป็นเพื่อนพวกผมหน่อยได้ไหมครับ มันจะได้สนุกกันนะครับจะได้เล่นด้วยกันทั้งหมดเลย จากนั้นนางเอกของเราเนี่ยก็ได้ตกลงนะครับว่าเล่นซ่อนแอบด้วยกันจากนั้นทั้ง4คนเนี่ยก็ได้เล่นซ่อนแอบกันได้สักพักหนึ่งนะครับ ก็สลับกันหากันจนเจอนะครับ เปลี่ยนเป็นนางเอกบ้างเป็นพระเอกบ้างเป็นเพื่อนๆบ้างนะครับ แล้วพอถึงไอ้เพื่อนคิวสุดท้ายนะครับได้เป็นคนเนี่ยที่ต้องตามหาเพื่อนๆนะครับระหว่างที่นางเอกกับพระเอกของเราเนี่ยกำลังหาที่ซ่อนอยู่ก็ได้มาเจอกันนะครับนางเอกเนี่ยก็เลยบอกว่ามันมีห้องลับอยู่นะอยู่ข้างบนหลังคาเดี๋ยวฉันพาเธอไปซ่อนตรงเนี้ยพวกเขาน่าจะหาไม่เจอแน่ๆเลย จากนั้นเนี่ยก็ได้พาพระเอกของเราเนี่ยไปซ่อนที่ห้องลับก็คือห้องที่ดาดฟ้าระหว่างสองคนเนี่ยกำลังซ่อนกันอยู่นะครับนางเอกของเราเนี่ย ก็เลยบอกว่าพวกเขาน่าจะหาเราไม่เจอหรอกเดี๋ยวแม่จะพาเล่นอะไรบางอย่างเพื่อฆ่าเวลาก็นั่นแหละครับก็เรียบร้อยนะครับหลังจากเรียบร้อยเสร็จแล้วเว้ยไอ้เพื่อนสองคนนั้นแอบมาเจอเว้ย แต่ว่ามันก็ยังไม่รู้นะก็คือไอ้นางเอกแล้วก็พระเอกของเราเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้สองคนนั้นน่ะแอบขึ้นมาเจอเว้ยตัดมาอีกทีนึงเนี่ยก็จะเป็นอีกวันใหม่ไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็ได้พาเพื่อนๆมาเล่นที่บ้านอีกแล้วนะครับมันก็ได้เล่นกระโดดเชือกกันอยู่ข้างบ้าน ก็ได้เล่นกันแบบสนุกสนานเลยแหละ กัดมาอีกทีนึงเนี่ยโอ้โหเนื้อตัวมอมแมมกันเลยนะครับสกปรกกันยกใหญ่เลยนะครับ นางเอกของเราเนี่ยก็เลยได้สั่งให้ไอ้เด็กๆเนี่ยไปอาบน้ำอาบท่า ไอ้พระเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกขอตัวไปกินน้ำแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดอาบน้ำก่อนแล้วกันนะครับจากนั้นก็เหลือไอ้เด็กสองคนเนี่ยแหละเพราะว่าไอ้เด็กสองคนเนี่ย มันไม่มีเสื้อผ้ามาเปลี่ยนนะ นางเอกของเราเนี่ยก็เลยบอกเดี๋ยวเธอเนี่ยต้องไปใส่ชุดของลูกชายฉันก่อนนะเดี๋ยวเสื้อผ้าของเธอเนี่ยถอดออกมาเดี๋ยวฉันจะไปซักให้ ระหว่างที่เด็กๆสองคนเนี่ยกำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าก็นั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้จัดการสั่งสอนไปอีกรอบนึงนะครับเรียบร้อยตัดมาอีกทีนึงนะครับก็จะเป็นอีกเช้าวันใหม่เลยนะครับไอเด็กๆเนี่ยก็ได้มาเล่นที่บ้านของพระเอกของเราอีกแล้วนะครับ ระหว่างนั้นเนี่ยมันเข้ามาเล่นที่ในห้องนะครับมันก็ได้เล่นนั่นแหละครับในห้องนะครับเด็กๆพวกนี้มันก็ไม่เล่นกงเล่นเกมกันนะ มันก็ได้เล่นแบบว่าอะไรเนี่ยปัญญาอ่อนชิบหายเลย ระหว่างที่เล่นๆอยู่นั้นเนี่ยมันก็ได้เกิดแบบว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวกันนิดนึงอะนะ แล้วมันก็ได้ขอนางเอกของเราเนี่ยออกไปเล่นนอกบ้านเว้ยแต่นางเอกของเราเนี่ยก็ได้ด่ามันเว้ยว่าเดี๋ยวพวกเธอออกไปเล่นข้างนอกบ้านอีกเนี่ยเดี๋ยวก็สกปรกอีกฉันต้องมาทำความสะอาดให้เธออีกนะเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่ของเธอเนี่ยก็ต้องมาว่าฉันอีกว่ามาเล่นที่บ้านทีไรเนี่ยตัวสกปรกทุกทีเลยเธอมาเล่นกับฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเล่นอะไรสนุกสนุกไอ้พวกลูกชายเนี่ยก็ถามว่าเล่นอะไรดีครับ นั่นแหละครับนางเอกของเราเนี่ยก็ได้พาเล่นกันอย่างสนุกสนานเลย หลังจากเล่นเสร็จเรียบร้อยนางเอกของเราเนี่ยก็ได้บอกกับเด็กๆนะเว้ย ว่าถ้าพวกเธอเลิกเรียนไม่มีที่ไปหรือวันไหนวันหยุดเนี่ยพวกเธอก็มาเล่นที่บ้านน้าได้ตลอดเวลานะ เดี๋ยวน้าพาเล่นอะไรสนุกสนุกอีก จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแบบ happy ending ครับผม หลังจากดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ